สวัสดีครับ ผมน้ายุ้ยนะครับ ทีมงานบังลีฟถังซิ่งนะ วันนี้เรามากับเจ้าถังซิ่งนะครับ สีเขียวนะ โดนแล้วบังลีฟ โดนแล้วบังลีฟ รอตั้งนานจังหวะ นี่ครับ บังลีฟถังซิ่งครับ นี่ครับ ถังซิ่งกับปลาช่อนครับดู